เอาล่ะเข้าสู่ข้อที่ 18 มาดูกัน สำหรับซีรีส์ตะลุยโจทย์คณิตม.ต้นเนาะใครที่ยังไม่ดูข้อนี้ 16 17 1ถึง16เนี่ย1ถึง17เนี่ยย้อนไปดูได้เลย โอเคมาดูอ่านโจทย์ครับเรื่องอะไร โจทย์บอกว่าจำนวนนับมากที่สุดเมื่อมากที่สุดนึกถึงอะไรนึกถึงหรมถูกปะ ที่หารตรงนี้2ตัวนี้แล้วลงตัว โทษทีหารตัวนี้แล้วเหลือเศษ2หารแล้วเหลือเศษ2ทีนี้มันก็คือเรื่องอะไรครับหรมเหลือเศษถูกปะหรมเหลือเศษเนี่ยเราจะบอกว่าทำยังไงนะ <coughs> จดโน้ตนะพี่เบิร์โน้ตให้เลย อันที่1หรมเหลือเศษ วิธีการทำก็น้องก็จดโน้ตเอานะก็คือลบเศษก่อนแล้วค่อยหาหรม ลบเศษ ก่อน แล้ว ค่อยหาหรมโอเคทีนี้ถ้าโจทย์หา สมมุตินะพี่สรุปให้เลยเป็นคอรนอเหลือเศษบ้าง คอรนอเหลือเศษเนี่ยน้องต้องหา คอรนอก่อนหาคอรนอก่อน แล้วบวกเศษกลับเข้าไป โอเค2ตัวนี้นะโน้ตเนาะเน้นย้ำ ที่โจทย์ชอบออกบ่อยๆทีนี้เรามาดูกันครับว่า แล้วเราจะทำยังไงถ้าลบเศษทิ้งไป217มันก็เลยเหลือ215ถูกปะ131ก็เหลือ129แสดงว่าเราต้องหาหรมของ2ตัวนี้วิธีการหาหรมถ้าน้องบอกว่าโอ้พี่จะไปยากอะไรพี่ก็ตั้งหารสิ215แล้วก็129เนาะ ตั้งหารเนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันหาตัวที่หารลงตัวมันยาก ถูกปะถ้าหารสั้น ถูกไหมถูกไหมแต่ถ้าเราคุ้นๆว่าเฮ้ยพี่มันมีอีกวิธีหนึ่งนี่นะก็คือการตั้งคอกเรา <laughs> ตั้งคอกปกติเลยตั้งคอกตั้งคอก ตั้งคอก1 215เนาะ แล้วก็129วิธีการทำก็ง่ายๆน้องเอาตัวน้อยเนี่ยไปหารตัวมากได้กี่ครั้ง129เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ย12คูณ2เป็น24เกินแสดงว่าได้ครั้งเดียว ได้ครั้งเดียว129ก็ตั้งตรงๆลบปกติเลยครับ5ลบ9ก็เหลือ6ถูกปะตรงนี้เหลือ20ตรงนี้เป็น86โอเคแล้วเราก็จับ86นะครับไปหารไอ้ตัวนี้ก็ได้1ครั้งเนาะ ได้1ครั้ง เป็น86ลบกันได้3เนาะตรงนี้ได้4 43เนี่ยไปหาร86ได้2ครั้ง เรียบร้อยลงตัวเมื่อลงตัวครับตรงนี้แหละ43เนี่ยเราก็จะได้เป็นหรมนั่นเองจบแล้วเห็นปะ ไม่ยากเห็นปะง่ายๆเนาะโอเคอันนี้เอาทริคในการตั้งคอกเล้ามาให้ <laughs> จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรถูกไหม มีตั้งหลายวิธีเนาะก็คืออะไรครับก็คือตั้งหารสั้นตั้งคอกแล้วก็ใช้ยูคลิดเข้าไปโอเคเพราะฉะนั้น43ตอบข้อไหน 43 เราก็เลยตอบข้อ 3 นั่นเอง เพราะว่า 43 เนี่ยอยู่ในนี้ ตรงนี้ 41 ถึง 51 43 ก็อยู่ในนี้นั่นเอง โอเคเนาะ โอเคเนาะ ก็ตอบครับผม โอเค คลิปนี้ 18 มาอย่างรวดเร็ว ต่อไป 19 ใครไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้ แล้วก็ไปชมคลิปหน้ากันครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ